ฉันเห็นใจตัวเองมากที่สุดในวันที่สวนหลังบ้านที่ฉันรักกลายเป็นสมรภูมิของหัวใจ สวัสดีค่ะฉันชื่ออัมพรอายุ หกสิบเอ็ด ปีฉันอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดลำปางที่นี่เป็นเมืองที่สงบและเงียบเหมาะแก่การพักผ่อนแต่เรื่องราวของฉันไม่ได้สงบเหมือนบรรยากาศรอบตัวเลยค่ะทุกอย่างเริ่มต้นจากปัญหาเล็กๆที่ดูเหมือนจะธรรมดาแต่กลับกลายเป็นจุดเปลี่ยนในชีวิตฉัน วันหนึ่งหลังจากที่ฉันตัดสินใจว่าคงถึงเวลาที่ต้องจัดการกับสวนหลังบ้านที่รกเถื่อนจนแทบจะมองไม่เห็นทางเดินฉันจึงโพสต์ประกาศหาคนช่วยงานในกลุ่มงานบนไลน์ของชุมชนเล็กๆของฉันเพื่อหาคนมาช่วยจัดการให้เรียบร้อยสวนหลังบ้านไม่ใช่แค่สถานที่ธรรมดาแต่มันคือมุมสงบที่ฉันใช้เวลามานานหลายปีปลูกต้นไม้และดูแลดอกไม้ที่ฉันรักแต่ตอนนี้มันดูแย่เกินกว่าจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปได้ ไม่นานหลังจากนั้นฉันได้รับโทรศัพท์จากชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อธันวาอายุ สามสิบสอง ปีเขาฟังดูมั่นใจและมีเสน่ห์ในน้ำเสียงเขาบอกว่าพร้อมจะมาช่วยดูแลสวนหลังบ้านให้ฉันวันต่อมาเขาก็มาถึงบ้านฉันยังจำได้ดีว่าเขาแต่งตัวแบบง่ายๆเสื้อยืดสีขาวและกางเกงยีนขาสั้นรองเท้าผ้าใบสีดำดูค่อนข้างสะอาดสะอ้านแต่สิ่งที่ทำให้ฉันประทับใจคือท่าทางที่ดูมั่นใจและสายตาที่จ้องมองฉันอย่างไม่เคอะเขิน ในขณะที่เขากำลังจัดการกับสวนหลังบ้านอย่างขมักเขม้นธันวาตั้งใจจะพูดอะไรบางอย่างกับฉันฉันจำได้ว่าเขาหันมามองฉันแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ตรงไปตรงมาแบบไม่เกรงใจเลยว่าคุณอัมพรเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดมาก ดวงตาคู่นั้นสวยจนผมแทบไม่อยากละสายตาถ้าคุณยังโสดผมคงชวนคุณออกไปข้างนอกโดยไม่คิดเลย ฉันตอบกลับไปอย่างรวดเร็วและมั่นคงแต่ฉันไม่รู้จักคุณดีพอเลยนะคะพร้อมกับหันหลังให้เขาไม่อยากเปิดโอกาสให้บรรยากาศนั้นแปรเปลี่ยนเป็นเรื่องอื่น แต่ความจริงก็คือฉันไม่ได้แต่งงานฉันรู้สึกว่าประโยคของเขากลายเป็นเสียงสะท้อนในใจที่ดังขึ้นเรื่อยๆแม้จะพยายามไม่สนใจแต่ก็อดคิดไม่ได้ว่าทำไมเขาถึงกล้าพูดแบบนั้นกับฉัน หลังจากวันนั้นธันวาไม่เคยยอมแพ้เลยค่ะทุกครั้งที่มาทำงานที่สวนเขาจะปล่อยคำพูดแฝงความหมายบางอย่างหรือสายตาที่เต็มไปด้วยการท้าทายฉันทำเป็นไม่สนใจแต่ลึกๆแล้วกลับรู้สึกตื่นเต้นอย่างประหลาด ฉันอยากให้คุณอยู่กับฉันจนจบเรื่องนี้เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นต่อจากนี้คุณคงไม่เชื่อว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตฉันไปได้มากแค่ไหน เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นจากสวนหลังบ้านนรกนรกที่เหมือนจะไม่มีชีวิตชีวาแต่กลับกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตฉัน หลังจากวันที่ธันวามาทำงานในสวนครั้งแรกฉันเริ่มสังเกตเห็นว่าการที่เขามาทำงานไม่ได้เป็นแค่การเก็บกวาดใบไม้หรือจัดระเบียบต้นไม้ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นทุกครั้งที่เขามองมาที่ฉันความรู้สึกบางอย่างที่ฉันไม่เคยสัมผัสมานานก็เริ่มไหลเข้ามาในใจความรู้สึกที่ทำให้หัวใจฉันเต้นแรงอย่างไม่อาจอธิบายได้ ฉันชื่ออัมพรอายุ หกสิบเอ็ด ปีใช้ชีวิตอย่างสงบเงียบในจังหวัดลำปางแต่วันนี้สวนหลังบ้านของฉันที่เคยสวยงามกลับกลายเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความสับสนวุ่นวายไม่ใช่แค่เพราะความรกเท่านั้นแต่เพราะธันวาผู้ชายวัย สามสิบสอง ปีที่ฉันเพิ่งรู้จักเขาเข้ามาในชีวิตฉันเหมือนลมพายุที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อน ก่อนหน้าที่จะมีธันวามาฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ในบ้านหลังนี้กับการดูแลสวนหลังบ้านที่เคยเป็นมุมโปรดของฉันแต่ช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาฉันรู้สึกเบื่อหน่ายกับความรกและความยุ่งเหยิงที่ค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆฉันจึงตัดสินใจโพสต์ประกาศหาคนมาช่วยงานในกลุ่มไลน์ของชุมชนเล็กๆที่ฉันอยู่ ธันวาเป็นคนที่ตอบรับประกาศนั้นอย่างรวดเร็วเขามาพร้อมกับท่าทางที่มั่นใจและเต็มไปด้วยเสน่ห์แม้เขาจะดูเหมือนคนที่ไม่ชอบงานหนักแต่กลับรู้วิธีทำให้สถานการณ์ดูน่าสนใจขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ ในวันที่เขาเริ่มทำงานฉันจำได้ชัดว่าเขาใส่เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าอ่อนกางเกงผ้าขาสั้นสีเทาและรองเท้าผ้าใบสีขาวสะอาดสะอ้านท่าทางของเขาเต็มไปด้วยความมั่นใจและสดใสโดยเฉพาะเวลาที่เขายิ้มและสบตาฉันมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกสะกด แต่สิ่งที่ทำให้ฉันตกใจที่สุดก็คือคำพูดที่เขาพูดออกมาอย่างตรงไปตรงมาว่าคุณอำพรเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดมากดวงตาคู่นั้นสวยจนผมแทบไม่อยากละสายตาถ้าคุณยังโสดผมคงชวนคุณออกไปข้างนอกโดยไม่คิดเลย ฉันตอบกลับอย่างเด็ดขาดแต่ฉันไม่รู้จักคุณดีพอเลยนะคะพร้อมกับหันหลังให้เขาอย่างรวดเร็ว แต่ในใจกลับรู้สึกสั่นไหวอย่างประหลาด ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมาทุกครั้งที่ธันวามาทำงานที่สวนเขาก็ยังคงส่งสายตาและคำพูดที่แฝงความหมายให้ฉันเสมอฉันพยายามทำเป็นไม่สนใจแต่ในความจริงแล้วความรู้สึกบางอย่างในใจฉันเริ่มสั่นไหวอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนฉันเริ่มสงสัยว่านี่คือความรู้สึกอะไรกันแน่และมันจะนำพาฉันไปสู่จุดไหนของชีวิต วันนี้ฉันอยากเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังเพราะมันเป็นเรื่องที่เปลี่ยนแปลงชีวิตฉันอย่างคาดไม่ถึงและฉันเชื่อว่าหลายคนอาจเคยผ่านความรู้สึกแบบนี้มาก่อนเหมือนกันค่ะ เหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างค่อยเป็นค่อยไปแต่ละวันที่ธันวามาทำงานในสวนหลังบ้านของฉันกลายเป็นการเปิดประตูสู่โลกใบใหม่ที่ฉันไม่เคยรู้จักมาก่อน ฉันชื่ออัมพรอายุหกสิบเอ็ดปีอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าๆกลางหมู่บ้านเล็กๆของจังหวัดลำปางชีวิตของฉันเคยสงบและเรียบง่ายแต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนไปเมื่อฉันตัดสินใจว่าถึงเวลาที่ต้องจัดการกับสวนหลังบ้านที่รกเถื่อนเกินจะทน ตอนนั้นเองฉันจึงโพสต์ประกาศหาคนช่วยงานในกลุ่มไลน์ชุมชนและนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด ธันวาหนุ่มวัยสามสิบสองปีที่ตอบรับประกาศของฉันเขาไม่ได้เหมือนคนงานทั่วไปที่ฉันเคยเจอเขามีความมั่นใจและท่าทางที่ดึงดูดใจอย่างประหลาดในวันที่เขาเข้ามาทำงานเขาแต่งตัวง่ายๆแต่ดูสะอาดและมีสไตล์เสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าอ่อนกางเกงขาสั้นสีเทารองเท้าผ้าใบขาวสะอาดทุกอย่างดูเหมือนถูกจัดวางมาอย่างตั้งใจ ก่อนที่เขาจะมาทำงานในสวนหลังบ้านฉันใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเฝ้ามองความรกและความวุ่นวายที่ค่อยๆทวีความรุนแรงขึ้นในสวนของฉันมันเหมือนกับว่าเวลาที่ผ่านไปทำให้ความสวยงามค่อยๆเลือนหายจนกระทั่งวันหนึ่งฉันตัดสินใจหาคนมาช่วยจัดการ ธันวามีความสามารถและตั้งใจทำงานอย่างที่ฉันไม่เคยคาดคิดแต่สิ่งที่ทำให้ฉันรู้สึกแปลกคือคำพูดที่เขาพูดกับฉันในวันแรกคุณอัมพรเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดมากดวงตาคู่นั้นสวยจนผมแทบไม่อยากละสายตาถ้าคุณยังโสดผมคงชวนคุณออกไปข้างนอกโดยไม่คิดเลย ตอนนั้นฉันตอบกลับไปแบบมั่นคงแต่ฉันไม่รู้จักคุณดีพอเลยนะคะพร้อมกับหันหลังให้เขาอย่างรวดเร็วแต่ลึกๆในใจฉันกลับรู้สึกสั่นไหวอย่างประหลาด หลังจากวันนั้นธันวาก็ไม่เคยหยุดส่งสายตาหรือคำพูดที่แฝงความหมายมาให้ฉันทุกครั้งที่เขามาทำงานในสวนหลังบ้านเขาจะพูดคุยและส่งสายตาที่เต็มไปด้วยความท้าทายฉันพยายามทำเป็นไม่สนใจ แต่ในใจฉันกลับเริ่มสงสัยและอยากรู้จักเขามากขึ้นเรื่อยๆฉันเริ่มสังเกตว่าธันวาไม่ใช่แค่คนงานธรรมดาเขามีเรื่องราวบางอย่างที่ไม่เคยพูดออกมาและฉันก็เริ่มรู้สึกว่าการมีเขาอยู่ในชีวิตทำให้ฉันรู้สึกมีชีวิตชีวาขึ้นทั้งๆที่ฉันคิดว่าชีวิตของฉันคงจะผ่านเรื่องราวเหล่านี้ไปนานแล้ว ฉันไม่อาจปฏิเสธได้ว่าธันวาเข้ามาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกในใจฉันอย่างช้าๆแต่มั่นคงและนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ฉันจะต้องเล่าให้คุณฟังต่อไปค่ะ ทุกครั้งที่ธันวามาทำงานในสวนหลังบ้านของฉันฉันรู้สึกเหมือนถูกดึงดูดเข้าไปในโลกใบใหม่ที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่ฉันคิดว่าได้ลืมไปนานแล้ว ฉันชื่ออัมพรอายุ หกสิบเอ็ด ปีอาศัยอยู่ในบ้านไม้เก่าแก่กลางหมู่บ้านเล็กๆที่จังหวัดลำปางชีวิตของฉันมักจะสงบและเรียบง่ายแต่ทุกอย่างเริ่มเปลี่ยนแปลงเมื่อธันวาหนุ่มวัย สามสิบสอง ปีที่ฉันจ้างมาช่วยดูแลสวนหลังบ้านเข้ามาในชีวิตของฉันด้วยรอยยิ้มและสายตาที่เต็มไปด้วยความมั่นใจ วันแรกที่เขามาทำงานฉันสังเกตเห็นว่าเขาไม่ได้เหมือนคนงานทั่วไปเสื้อเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าของเขาคล้อยเล็กน้อยตามแรงลมกางเกงขาสั้นสีเทาที่สวมใส่ทำให้เห็นเรียวขาที่แข็งแรงรองเท้าผ้าใบสีขาวสะอาดเอี่ยมทุกอย่างดูเรียบง่ายแต่มีเสน่ห์เฉพาะตัว ระหว่างที่เขาจัดการกับสวนหลังบ้านธันวามักจะพูดคุยกับฉันด้วยน้ำเสียงที่ตรงไปตรงมาและบางครั้งก็ดูท้าทายเช่นคำพูดในวันแรกที่เขากล้าพูดว่าคุณอัมพรเป็นผู้หญิงที่น่าดึงดูดมากดวงตาคู่นั้นสวยจนผมแทบไม่อยากละสายตาถ้าคุณยังโสดผมคงชวนคุณออกไปข้างนอกโดยไม่คิดเลย ตอนนั้นฉันยังยืนยันตัวเองด้วยเสียงมั่นคงว่าแต่ฉันไม่รู้จักคุณดีพอเลยนะคะพร้อมกับหันหลังให้เขาแต่ลึกๆในใจฉันกลับรู้สึกหวั่นไหวอย่างประหลาด หลังจากวันนั้นธันวาก็ไม่เคยหยุดส่งสายตาหรือคำพูดที่แฝงความหมายมาให้ฉันทุกครั้งที่เขามาทำงานเขาจะปล่อยคำพูดที่ทำให้ใจฉันเต้นแรงแม้ว่าฉันจะพยายามทำเป็นไม่สนใจแต่ความจริงแล้วฉันเริ่มสนุกกับความตื่นเต้นนี้มากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งเขาจะพูดถึงเรื่องผู้หญิงที่เขาชอบหรือบอกอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาชอบผู้หญิงที่มีชีวิตมั่นคงและไม่อยากทำงานหนักมาก เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่เหมือนภูมิใจในตัวเองและนั่นทำให้ฉันรู้สึกว่าธันวาเป็นคนที่ซื่อตรงและไม่ซ่อนเร้นอะไร วันหนึ่งขณะที่เขากำลังกวาดใบไม้ฉันสังเกตเห็นว่าท่าทางของเขามีบางอย่างที่ดึงดูดใจฉันอย่างมากเขาทำงานอย่างตั้งใจแต่สายตาที่ส่งมาหาฉันนั้นเต็มไปด้วยความลึกซึ้งและความต้องการที่ฉันไม่เคยรู้สึกมาก่อน ฉันเริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเรากำลังเปลี่ยนไปมันไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าของบ้านกับคนงานอีกต่อไปแต่กลายเป็นสิ่งที่ซับซ้อนและลึกซึ้งกว่านั้น วันนี้ฉันอยากเล่าเรื่องนี้ให้คุณฟังเพราะมันเป็นการเดินทางที่ทำให้ฉันได้ค้นพบตัวเองในแบบที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นไปได้และฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องประหลาดใจเมื่อได้ฟังเรื่องราวต่อไปของฉันค่ะ ธันวาเข้ามาในชีวิตฉันเหมือนลมพัดแรงที่พัดพาความรู้สึกเก่าๆให้ตื่นขึ้นอีกครั้งทำให้สวนหลังบ้านที่รกเถื่อนกลายเป็นเวทีแห่งความตื่นเต้นและความรู้สึกซับซ้อนที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อน วันหนึ่งในขณะที่ธันวากำลังเก็บใบไม้และจัดระเบียบต้นไม้ฉันสังเกตเห็นว่าเขาทำงานด้วยท่าทางที่ไม่เหมือนคนงานทั่วไปเสื้อเชิ้ตสีฟ้าของเขาเปียกเหงื่อเล็กน้อยจากแรงงานกางเกงขาสั้นเผยให้เห็นต้นขาแข็งแรงที่ขยับอย่างคล่องแคล่วรองเท้าผ้าใบสีขาวถูกฝุ่นจากสวนปกคลุมบ้างแต่ยังคงสะอาดอยู่ สายตาของเขาหันมามองฉันบ่อยครั้งพร้อมกับรอยยิ้มที่ทำให้ใจฉันเต้นแรงอย่างไม่อาจห้ามได้ฉันรู้สึกเหมือนถูกสะกดด้วยเสน่ห์ที่เขามีแม้จะพยายามไม่สนใจและทำตัวเฉยชาแต่ความจริงแล้วหัวใจฉันกลับเต้นแรงทุกครั้งที่เขามองมา ในช่วงเวลานั้นธันวาเริ่มพูดคุยกับฉันมากขึ้นเขาเล่าเรื่องชีวิตของเขาอย่างเปิดเผยบอกว่าชอบผู้หญิงที่มีความมั่นคงและไม่ชอบงานหนักมากเกินไปเขาไม่ปิดบังว่าเป็นคนที่ชอบความสะดวกสบายและบางครั้งก็พูดติดตลกว่าเขาเป็นนักรบแห่งความสบายที่พร้อมจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยไม่ต้องเหนื่อยเกินไป คำพูดเหล่านั้นทำให้ฉันทั้งหัวเราะและสงสัยในตัวเขาไปพร้อมกันแต่ฉันก็เริ่มรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของเรากำลังกลายเป็นเรื่องที่ลึกซึ้งกว่าที่เคยคิด วันที่เขาขอฉันให้เปิดประตูหลังบ้านให้เขาเข้าไปจัดการฉันรู้สึกใจเต้นแรงและลังเลแต่สุดท้ายก็ยอมให้เขาเข้าไปนั่นไม่ใช่แค่การเปิดประตูบ้านแต่เหมือนเป็นการเปิดใจให้เขาเข้ามาในโลกของฉันอย่างเต็มตัว ธันวาเริ่มแสดงความสนใจในตัวฉันมากขึ้นไม่ใช่แค่ในฐานะเจ้าของบ้านที่จ้างเขาทำงานแต่เป็นคนที่เขาต้องการรู้จักและใกล้ชิดมากขึ้นทุกครั้งที่เขาทำงานในสวนเขาจะใช้สายตาและคำพูดที่ทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเด็กสาวอีกครั้ง ฉันรู้สึกเหมือนกำลังเดินบนเส้นทางที่ไม่เคยคิดว่าจะก้าวเข้าไปอีกครั้งความรู้สึกที่เคยคิดว่าหมดไปกับกาลเวลากลับคืนมาเต็มเปี่ยมด้วยความสดใสและเร้าใจ แต่ในใจลึกๆฉันก็ยังมีความกลัวและความสงสัยว่าเรื่องราวนี้จะจบลงอย่างไรและจะมีอะไรที่ฉันต้องเผชิญอีกบ้างในบทต่อไปของชีวิตนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในสวนหลังบ้านนี้ไม่ได้เป็นแค่เรื่องของการจัดการต้นไม้และใบไม้แต่มันเป็นเรื่องของการค้นพบตัวเองและความกล้าหาญที่จะเปิดใจให้กับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามาในชีวิตของฉันอย่างไม่คาดฝัน ฉันยังจำความรู้สึกสับสนที่เกิดขึ้นในใจได้ดีหลังจากเหตุการณ์ในสวนหลังบ้านนั้น มันเหมือนกับว่าโลกทั้งใบกำลังสั่นไหวและฉันเองก็ไม่แน่ใจว่าควรจะรู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฉันชื่ออัมพรอายุ หกสิบเอ็ด ปีชีวิตที่ผ่านมาเต็มไปด้วยความสงบและความเรียบง่ายแต่ธันวาหนุ่มวัย สามสิบสอง ปีที่เข้ามาทำงานในสวนหลังบ้านกลับทำให้ความสงบของฉันสั่นคลอนอย่างรุนแรง หลังจากที่เขาเริ่มส่งสายตาและคำพูดที่แฝงความหมายมาหาฉันบ่อยครั้งฉันพยายามที่จะทำตัวเฉยชาและไม่ให้ความสนใจมากนักแต่ลึกๆในใจกลับเริ่มรู้สึกว่าความรู้สึกบางอย่างกำลังก่อตัวขึ้นอย่างช้าๆและแน่นอนว่ามันทำให้ฉันรู้สึกทั้งตื่นเต้นและหวาดกลัวในเวลาเดียวกัน ฉันคิดไปว่าถ้าเรื่องนี้จะจบลงด้วยความเสียใจฉันจะรับมืออย่างไรหรือถ้ามันเป็นโอกาสใหม่ที่จะทำให้ชีวิตฉันมีความหมายอีกครั้งฉันจะกล้าหรือเปล่าที่จะเปิดใจ แต่สิ่งที่ฉันรู้แน่ๆคือธันวาไม่ใช่คนธรรมดาเขาไม่ใช่แค่คนงานที่มาทำสวนให้ฉันแต่เป็นคนที่ทำให้ฉันรู้สึกถึงความสดชื่นและความมีชีวิตชีวาที่ฉันคิดว่าหายไปนานแล้ว ฉันยังจำได้ดีว่าครั้งหนึ่งเขาพูดกับฉันว่าผมไม่ใช่คนที่ชอบเล่นเกมไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักหรือชีวิตผมพูดตรงๆและทำตามที่คิดคำพูดนั้นทำให้ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่ตรงไปตรงมาและซื่อสัตย์ แต่ในขณะเดียวกันฉันก็รู้ว่าเขามีเบื้องหลังที่ซับซ้อนและบางครั้งคำพูดของเขาก็ทำให้ฉันรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองไม่แน่ใจว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ ฉันเริ่มคิดถึงสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นต่อจากนี้และในขณะเดียวกันก็เริ่มสงสัยในตัวเองว่าฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านั้นหรือเปล่า ความรู้สึกทั้งหมดนี้ผสมปนเปกันไปหมดทั้งความหวังความกลัวและความอยากรู้อยากเห็นมันเหมือนกับว่าฉันกำลังยืนอยู่บนขอบเหวแห่งความไม่แน่นอนและต้องตัดสินใจว่าจะก้าวไปข้างหน้าหรือถอยหลัง แต่ไม่ว่าอย่างไรฉันก็รู้ว่าชีวิตของฉันจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปและฉันพร้อมที่จะเล่าเรื่องราวทั้งหมดนี้ให้คุณฟังต่อเพราะมันยังมีสิ่งที่น่าตื่นเต้นและน่าประหลาดใจรออยู่ข้างหน้าและฉันก็อยากให้คุณได้ร่วมเดินทางไปกับฉันในเส้นทางนี้ค่ะ ในวันที่ฉันคิดว่าความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับธันวาจะยังคงเป็นแค่การทำงานในสวนหลังบ้านอย่างสงบวันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์ที่พลิกผันอย่างไม่คาดคิดและทำให้ฉันต้องหยุดคิดใหม่ทั้งหมดเกี่ยวกับเขาและตัวเอง ฉันชื่ออัมพรอายุ หกสิบเอ็ด ปีชีวิตของฉันเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วหลังจากที่ธันวาเข้ามาในบ้านของฉันเขาไม่ได้เป็นแค่คนงานที่ช่วยจัดการสวนหลังบ้านแต่กลายเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในหัวใจและทำให้ฉันรู้สึกเหมือนสาวน้อยอีกครั้ง แต่แล้ววันหนึ่งธันวากลับเผยความลับที่ทำให้ฉันต้องตกใจอย่างแรงเขาบอกกับฉันอย่างตรงไปตรงมาว่าเขาเป็นนักเสน่หาที่หาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นผู้ชายที่มีเสน่ห์กับผู้หญิงที่มีฐานะดีและเขาไม่เคยปิดบังเรื่องนี้กับใคร คำพูดของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโดนฟ้าผ่ามันเป็นเรื่องที่ฉันไม่เคยคาดคิดว่าจะได้ยินจากปากของคนที่ฉันเริ่มมีความรู้สึกดีๆให้ ธันวาพูดอย่างมั่นใจและไม่อายเลยว่าผมชอบผู้หญิงที่มีชีวิตมั่นคงรู้จักใช้ชีวิตและไม่อยากทำงานหนักมากเพราะผมเองก็ไม่ใช่คนที่อยากทำงานหนักเหมือนกันผมแค่ทำในสิ่งที่ผมถนัดและผมก็ภูมิใจในตัวเองนะครับ ฉันนั่งฟังเขาพูดด้วยความงุนงงและสับสนในใจรู้สึกเหมือนว่าความรู้สึกที่ฉันมีให้เขาถูกทดสอบและสั่นคลอนอย่างแรง แต่ในขณะเดียวกันฉันก็รู้สึกว่าความตรงไปตรงมาของเขาเป็นสิ่งที่หายากและนั่นทำให้ฉันเริ่มสงสัยว่าฉันควรจะปิดประตูหัวใจตัวเองหรือเปิดรับเรื่องราวนี้ต่อไป เรื่องราวที่ฉันคิดว่าเป็นเพียงแค่ความสัมพันธ์ธรรมดากลับกลายเป็นเรื่องที่ซับซ้อนและท้าทายอย่างที่ฉันไม่เคยคิดมาก่อน ฉันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าธันวาคือใครกันแน่และฉันพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความจริงเหล่านี้หรือเปล่า เรื่องราวที่ฉันจะเล่าต่อไปนี้เต็มไปด้วยความตื่นเต้นและความรู้สึกที่ฉันไม่เคยสัมผัสมาก่อนและฉันอยากให้คุณเตรียมตัวรับฟังเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้จะทำให้คุณตกใจไม่แพ้ฉันแน่นอนค่ะ หลังจากที่ธันวาเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเขาฉันรู้สึกเหมือนโลกที่ฉันเคยมั่นคงกลับกลายเป็นเหมือนกระจกที่แตกละเอียดทุกชิ้นส่วนของชีวิตที่ฉันคิดว่ารู้จักกลับกลายเป็นสิ่งที่ฉันต้องตั้งคำถามใหม่ทั้งหมด ฉันชื่ออัมพรอายุ หกสิบเอ็ด ปีเรื่องราวของฉันและธันวาเปลี่ยนไปอย่างไม่ทันตั้งตัวเมื่อเขายอมรับอย่างไม่อายว่าตัวเองเป็นชายหนุ่มที่หาเลี้ยงชีพด้วยการเป็นนักเสน่หาหรืออย่างที่เรียกกันในภาษาชาวบ้านว่าเกโจ้นั่นทำให้ฉันรู้สึกสับสนปนตกใจอย่างมาก แต่สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจที่สุดคือท่าทางของเขาที่ไม่ใช่คนที่รู้สึกผิดหรืออายกลับกันเขาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยความภาคภูมิใจราวกับว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของตัวตนที่เขาไม่อยากปกปิด ธันวาบอกฉันว่าเขาชอบผู้หญิงที่มีฐานะมั่นคงและไม่อยากทำงานหนักเกินไปเพราะชีวิตเขาเองก็ต้องการความสะดวกสบายและความสุขในแบบของตัวเอง เขาบอกว่านี่คือวิธีที่เขาเลือกใช้ชีวิตและเขาก็พอใจในแบบนั้น แม้จะรู้สึกตกใจและสับสนแต่ฉันกลับพบว่าความตรงไปตรงมาของเขาทำให้ฉันรู้สึกว่าเขาเป็นคนจริงใจมากกว่าที่คิดไว้ตอนแรกฉันคิดว่าเขาอาจจะเป็นแค่คนงานธรรมดาแต่จริงๆแล้วเขามีโลกและมุมมองชีวิตที่ต่างออกไป เรื่องราวของธันวาทำให้ฉันเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองว่าฉันพร้อมที่จะเปิดใจและยอมรับสิ่งที่ไม่คาดคิดเหล่านี้หรือไม่หรือฉันควรจะถอยห่างออกมาและเก็บทุกอย่างไว้เหมือนเดิม ความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจฉันผสมปนเปกันไปหมดทั้งความสงสัยความกลัวและความอยากรู้อยากอยากเห็นฉันไม่แน่ใจว่าทางเดินข้างหน้าจะนำพาฉันไปที่ไหนแต่ฉันรู้ว่าฉันไม่อาจปิดตาและเดินหนีเรื่องนี้ได้ง่ายๆธันวาไม่ได้เป็นแค่คนงานที่มาทำสวนหลังบ้านแต่เขาคือบททดสอบและการค้นพบตัวเองของฉันในวัยหกสิบเอ็ดปี และเรื่องราวนี้ยังไม่จบเพียงแค่นี้เพราะสิ่งที่ฉันจะเล่าให้ฟังต่อไปจะทำให้คุณต้องทึ่งและไม่อยากละสายตาไปไหนเลยค่ะ ทุกคำพูดของธันวาที่เปิดเผยตัวตนอย่างไม่อายทำให้ความสัมพันธ์ของเราพุ่งทะยานไปถึงจุดที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้สัมผัสอีกครั้งในวัยหกสิบเอ็ดปี ฉันชื่ออัมพรและเวลานี้หัวใจฉันเต้นแรงอย่างไม่อาจหยุดยั้งได้ธันวาไม่ได้เป็นแค่คนงานที่ช่วยจัดสวนหลังบ้านอีกต่อไปแต่เขากลายเป็นคนที่ปลุกความรู้สึกลึกๆที่ฉันคิดว่าหลับไหลไปนานหลายสิบปี ทุกครั้งที่เขากวาดใบไม้หรือจัดแต่งต้นไม้ท่วงท่าที่คล่องแคล่วของเขาทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนไปชั่วขณะรอยยิ้มที่เขาให้ฉันเป็นเหมือนแสงสว่างที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อนในชีวิตนี้ แม้ฉันจะรู้ว่าเขาเป็นนักเสน่หาที่หาเลี้ยงชีพด้วยเสน่ห์และความมั่นใจแต่มันกลับไม่ทำให้ความรู้สึกของฉันลดน้อยลงกลับกันความรู้สึกเหล่านั้นกลับลุกโชนแรงกล้าขึ้นเรื่อยๆเขาไม่ต้องพูดมากแค่สายตาและการเคลื่อนไหวเล็กๆน้อยๆก็เพียงพอที่จะทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเด็กสาวที่เพิ่งค้นพบความรักครั้งแรกอีกครั้ง แต่ถึงแม้จะมีความสุขและความตื่นเต้นใจนี้ฉันกลับรู้สึกว่าความจริงบางอย่างยังคงซ่อนอยู่ในเงามืดของความสัมพันธ์นี้เหมือนว่ามีบางอย่างที่ยังไม่ถูกเปิดเผยและฉันรู้สึกได้ว่ามันกำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกอย่างในไม่ช้า หัวใจฉันกำลังเต้นแรงจนแทบจะหลุดออกมาทุกความรู้สึกผสมปนเปกันไปหมดทั้งความรักความหวังความกลัวและความอยากรู้อยากเห็นมันเหมือนกับว่าฉันกำลังเดินบนเส้นเชือกที่บางเฉียบและไม่รู้ว่าก้าวข้างหน้าจะเป็นอะไร ธันวาไม่ได้เป็นแค่ชายหนุ่มที่มาทำสวนหลังบ้านแต่เขาคือประกายไฟที่จุดให้ชีวิตของฉันลุกโชนอีกครั้งในวัยหกสิบเอ็ดปี และตอนนี้เรื่องราวของเรากำลังจะถึงจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดแต่ฉันยังไม่พร้อมจะเผยทุกอย่างในตอนนี้เพราะบางครั้งความลับที่ยังไม่ถูกเปิดเผยกลับทำให้ใจเต้นแรงกว่าเดิมมากนัก คุณคิดว่าความลับนั้นคืออะไรและเรื่องราวของฉันกับธันวาจะลงเอยอย่างไร ทุกอย่างพุ่งพล่านขึ้นเมื่อธันวาขอฉันให้เปิดประตูหลังบ้านให้เขาเข้าไปจัดการพื้นที่ที่ฉันไม่เคยอนุญาตใครเข้าไปมาก่อนมันไม่ใช่แค่ประตูไม้เก่าๆแต่เหมือนเป็นประตูสู่โลกที่ฉันยังไม่เคยกล้าเปิด ฉันชื่ออัมพรอายุหกสิบเอ็ดปีในใจฉันเต้นแรงราวกับมีพายุฝนที่กำลังโหมกระหน่ำภายนอกฉันพยายามแสดงความมั่นใจแต่ลึกๆฉันกลับรู้สึกกลัวและตื่นเต้นผสมปนเปกันอย่างสุดขั้ว ธันวาแต่งตัวด้วยเสื้อเชิ้ตขาวแขนสั้นที่เผยให้เห็นกล้ามเนื้อแขนที่กำยำกางเกงขาสั้นสีกรมท่าที่ตัดเย็บอย่างพอดีตัวเขาเดินเข้ามาในสวนด้วยท่าทางมั่นใจแต่สายตาของเขาที่มองมาที่ฉันเต็มไปด้วยความลุ่มลึกและความต้องการที่ฉันไม่อาจปฏิเสธ ฉันยื่นมือให้เขาถือกุญแจประตูหลังบ้านนั้นความรู้สึกในตอนนั้นเหมือนกับว่าฉันกำลังมอบหัวใจและความลับบางอย่างให้เขาอย่างไม่ตั้งใจ เมื่อประตูเปิดออกธันวาเดินเข้าไปในพื้นที่นั้นอย่างมั่นใจและเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและเปี่ยมพลังทุกท่วงท่าของเขาที่ทำให้สวนรกๆแห่งนี้กลายเป็นพื้นที่แห่งความมีชีวิตชีวาและความเร่าร้อน ฉันยืนดูเขาทำงานด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความหลงใหลและความรู้สึกที่ไม่เคยมีมาก่อนในชีวิตฉันรู้สึกเหมือนกลับไปเป็นเด็กสาวผู้เปี่ยมด้วยความสดใสและความรักที่บริสุทธิ์ ธันวาไม่เพียงแค่จัดการสวนหลังบ้านแต่เขากำลังจัดการหัวใจของฉันด้วยท่วงท่าที่เปี่ยมไปด้วยเสน่ห์และความเร่าร้อนที่ฉันไม่ได้สัมผัสมานานหลายสิบปี ในวินาทีนั้นฉันรู้ว่าชีวิตของฉันได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลและฉันไม่อยากให้มันหยุดลงแม้แต่วินาทีเดียว แต่ในขณะที่ความรู้สึกนี้กำลังพุ่งสูงสุดฉันก็เริ่มสงสัยว่าอนาคตของเราจะเป็นอย่างไร ธันวาจะยังคงเป็นแค่คนงานหรือจะกลายเป็นคนที่ฉันต้องการมากกว่าคำว่าคนงาน เรื่องราวความรักและความลับของเรายังไม่จบเพียงแค่นี้และฉันหวังว่าคุณจะติดตามฟังสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปเพราะมันจะเป็นบทสรุปที่ไม่เคยมีใครคาดคิดมาก่อนในชีวิตของฉัน